ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรีวิวแบบละเอียดของ Smith & Wesson M และ P9 รุ่นปี 2025 ปืนพกที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากทั้งจากนักสะสมและผู้ใช้งานมืออาชีพ โดยเริ่มจากดีไซน์ภายนอกรุ่นใหม่นี้ยังคงรักษาความโดดเด่นแบบ tactical ของ S และ W เอาไว้แต่เพิ่มเติมด้วยเส้นสายที่คมชัด น้ำหนักที่เบาลงและภาพรวมที่ให้ความรู้สึกทันสมัยขึ้น ตัวสไลด์ได้รับการปรับปรุงให้มีร่อง serration ด้านหน้าและด้านหลังที่ลึกและชัดกว่าเดิมทำให้รั้งสไลด์ได้ถนัดขึ้นแม้มือเปียกหรือใส่ถุงมือ โครงโพลิเมอร์ได้รับการออกแบบใหม่ให้ทนทานยิ่งขึ้นโดยไม่เพิ่มน้ำหนัก และลวดลาย stippling ใหม่ก็ช่วยให้การจับกระชับมือและสบาย แม้จะยิงเป็นเวลานานก็ตามส่วนโครงไกถูกขยายเล็กน้อย เพื่อรองรับการยิงขณะใส่ถุงมือ และปุ่มควบคุมแบบสองข้างยังคงใช้งานได้ง่าย ตอบสนองดีและเข้าถึงสะดวกทำให้ปืนกระบอกนี้เหมาะทั้งผู้ถนัดขวาและซ้ายอย่างแท้จริง เข้าสู่ด้านประสิทธิภาพ M และ P9 รุ่นปี 2025 ตั้งใจทำออกมาให้ดีกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ด้วยไกแบบหน้าแบนที่ออกแบบใหม่ทำให้จังหวะไกมีความลื่นไหลสม่ำเสมอจุดแตกไกชัด reset สั้นและได้ยินเสียงชัดเจน ช่วยให้การยิงซ้ำทำได้ง่ายและควบคุมได้ดีขึ้น ระบบลดแรง recoil ก็ถูกอัปเกรดให้ยิงได้ นิ่งและแบน มากกว่าเดิมทำให้ภาพศูนย์เป้าไม่กระโดดแม้ยิงรัว ความแม่นยำถือว่ายอดเยี่ยมตั้งแต่แกะกล่อง ด้วยลำกล้องที่ออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มความสม่ำเสมอของวิถีกระสุนทั้งระยะใกล้และระยะกลาง ในการทดสอบปืนสามารถกินกระสุนได้หลากหลายประเภท โดยไม่มีการขัดลำ ไม่ขัดปลอกหรือจุดระเบิดผิดพลาดเลยแสดงให้เห็นถึงความละเอียดที่ Smith & Wesson ปรับแต่งมาภายในตัวปืน ในด้านจุดเด่นรุ่นนี้มีหลายอย่างที่ทำให้แตกต่างจากรุ่นก่อน หนึ่งในนั้นคือสไลด์ที่รองรับการติดตั้งออปติกได้ทันที และเข้ากันได้กับฐานออปติกหลายแบบมากขึ้น ลดความยุ่งยากในการหาเพลทเสริมหรือชิ้นส่วนหลังการขาย นอกจากนี้ยังมีแผ่นหลังด้ามที่เปลี่ยนได้หลายขนาดเพื่อให้เหมาะกับมือแต่ละคน ช่วยเพิ่มความมั่นใจและความถนัดเวลายิง อีกหนึ่งไฮไลท์คือระบบลดแรง recoil รุ่นใหม่ที่ทำให้ปืนควบคุมง่ายมากเหมาะทั้งมือเก่าและมือใหม่รวมถึงระบบความปลอดภัยภายในที่ได้รับการปรับปรุงให้มั่นใจยิ่งขึ้น โดยไม่กระทบกับประสิทธิภาพหรือสัมผัสของไก ในเรื่องราคา Smith & Wesson M และ P9 ปี 2025 อยู่ในช่วงราคากลางของปืนพกระบบสไตรเกอร์ยุคใหม่ แม้ราคาจะแตกต่างกันตามพื้นที่และออปชันที่เลือก แต่โดยรวมถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับการอัปเกรด ฟีเจอร์และคุณภาพการผลิตที่ได้รับ โดยสรุป M และ P9 รุ่นปี 2025 แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของ Smith & Wesson ที่จะพัฒนาแพลตฟอร์มยอดนิยมของตัวเองให้ดียิ่งขึ้น มันเป็นปืนที่เชื่อถือได้แม่นยำจับถนัดยิงสนุกและมาพร้อมการปรับปรุงที่ใช้งานได้จริงทั้งในสนามและสถานการณ์ป้องกันตัว ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟน M และ P มานานหรือเพิ่งเริ่มสนใจปืนระบบสไตรเกอร์ นี่คือรุ่นที่ควรลองจับลองยิงและพิจารณาอย่างยิ่งขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามเพื่อรับชมรีวิวใหม่ๆในครั้งต่อไป